105 บาท โอเคขอบคุณครับ
สวัสดีครับทุกคนครับมาแล้วนะครับ อยู่กับร้านพี่อ้อย CoffeeChaCafe วันนี้ก็เป็นบรรยากาศสบายๆเหมือนเช่นเคยนะครับ
โอเลี้ยงค่ะโอเลี้ยงยกล้อ CocoaMint เย็นหวานน้อย
CocoaMint เมนูนี้ใช่ไหมที่ ทานแล้วบอกว่ารสชาติเหมือน <laughs> ยาสีฟันนะครับ <laughs> เย็นสดชื่น
ปากสะอาด
ปากสะอาด ลูกค้าชอบนะ ผมเคยทานอยู่ อร่อยดีนะครับ แต่ก็อดคิดไม่ได้ว่าเหมือนยาสีฟัน <laughs> แต่อร่อยอร่อยเลย หวานหวานโกโก้หอมๆแล้วก็ได้กลิ่นมิ้นท์ด้วย ออเดอร์นี้พี่อ้อยทำ
อื ม
ของพี่ฟู้ดแพนด้านะครับ ก่อนหน้านี้พี่ฟู้ดก็รับชาเขียวไปแล้ว พี่อ้อยว่าจะทำไปพร้อมกันเลยนะ พี่ฟู้ดว่าคนละที่เนาะ
ใช่ค่ะ
คนละเจ้า
พี่พูดรับไม่ทันนะคะ
แก้วเล็กๆนี้ใช่ไหมครับพี่อ้อยกำลังทำ CocoaMint
ใช่ค่ะ
ดูสีมิ้นท์นี่ทุกคน เขียวอ้อยเหมือน น้ำมรกตเลยนะเนี่ย
เหมือนจะน่ากิน
<laughs> น่ากิน
มันจะให้เย็นๆนะคะจะให้รสชาติเย็นๆสดชื่นสดชื่น
ครับ กลิ่นหอมโอเลี้ยง พี่อ้อยทำเหมือนกันแบบนี้ใช้วัตถุดิบตัวเดียวกันไหมพี่อ้อยกับกาแฟโบราณ
ตัวเดียวกันค่ะ
อ๋อ
อันเดียวกันเลย
ครับ กลิ่นหอมคล้ายๆกันไหม
แต่ว่าเราไม่ใส่นมเขาก็เลยเรียกโอเลี้ยง
อ๋อ
โอเลี้ยงหวานน้อย
ผมว่าทานง่ายนะพี่อ้อยโอเลี้ยง
จ้ะ
ทานง่าย อร่อยดีด้วยที่แรกผมนึกว่ารสชาติจะเข้มๆเหมือนกาแฟสด แต่ผมว่าทานง่ายดีนะครับ ได้กลิ่นโบราณโบราณที่เราคุ้นเคยนะทุกคน ร้านกาแฟโบราณที่ สมัยก่อนจะอยู่ตามตลาดเช้าเนาะกินคู่กับปาท่องโก๋นะครับ อย่าหลงเทใส่กันเด้อเนี่ย <chuckles> เห็นยกแก้ว <laughs>
โอเลี้ยงโอเลี้ยงโกโก้ ต้องตีให้น้ำตาลแตกนะคะแตกดี นี่เห็นไหมก็จะไม่มีน้ำตาลเวลาเราเทมันจะไม่มีน้ำตาลเลยนะ เพราะว่าละลายหมดแล้ว
ดีแล้วล่ะพี่อ้อยถ้าเหลือๆอยู่ก็เป็น texture ให้ลูกค้าได้เคี้ยวกิน <laughs> น้ำตาลกรุบๆนะครับ <chuckles> เราจะคิดไปในทางที่แบบดีนะฮะ <laughs> กินไปก็จะอีหยังวะ
อ่า อย่างว่า
โอ้โหน่ากินมากเลย
เรียบร้อย
ไม่ได้กินโอเลี้ยงนานแล้วเด้ทุกคนช่วงนี้ติดชาเย็นพี่อ้อยนะครับ <chuckles> กินชาเย็นทุกวันทุกวัน ชอบมาก นี่เมนูทีเด็ด ประจำวันนี้เลยก็ว่าได้นะครับเนี่ย CocoaMint ดูครับ โอ้โห เวลากินต้องคนให้เข้ากันไหมพี่อ้อยหรือกินแบบแยกชั้นอะ
ใช่ค่ะ ต้องคนนะคะไม่งั้นข้างบนขมนะคะ
ถ้าไม่คนพี่อ้อยจะว่า รสชาติยังไงนะครับ
ขมบนค่ะ
<chuckles>
ดูด
คนบน
ข้างล่างหมดนี่คือเหลือแต่ขมเลยค่ะ
เย็นล่างใช่ไหม <chuckles>
ข้างบนนี่คือเหลือแต่ขมเลย พี่ปูจ้า โอเลี้ยงยกล้อวันนั้นเขาจะคนดี
เย็นเพิ่ม WhippingCream แล้วก็ ช็อกโกแลตเย็น แล้วก็โกโก้ โกโก้ปั่น
นี่แม่จะทำชาเขียวก่อนเลย แล้วก็ไล่ไปหาเมนูที่ทำยากนะครับขั้นตอนเยอะๆ เครื่องเริ่มฟิตแล้วครับ เริ่มทำเร็วขึ้น เดี๋ยวลูกค้าจะรอนาน
อันนี้โกโก้ปั่นนะจ๊ะ
ไม่ได้เห็นพี่อ้อยทำแบบนี้นานเลยนะครับ ปั่นแบบดิบๆเลย ใส่ผงเข้าไป ในโถเลยนะครับ
ของเยอะมาก
<laughs> ด้านบนนี่วางไม่หมด ด้านล่างก็เลยเยอะกว่าด้านบนอีก โอ้กลิ่นหอมจังเลย อันนี้เมนูอะไรครับพี่อ้อย
ช็อกโกแลตจ้ะ
ช็อกโกแลต ว่าอยู่ กลิ่นเป็นแตกต่างนะครับ
ช็อกโกแลตเรียน
กลิ่นจะแตกต่างจากโกโก้เลยนะทุกคน หอมไหม
เขาจะหอมเลยนะคะ
มาแล้วครับ เครื่องเริ่มเร่งแล้วนะครับ เร่งเครื่อง วันนี้น้ำแข็งส่งทันไหมเนี่ยพี่อ้อย
ยังมีอยู่
เต็มถังดีนะ
ลงไว้เผื่อตั้งแต่เมื่อวาน
ครับ เมื่อวานนี้ รถน้ำแข็งมาไม่ทัน ช่วงหน้าร้อนนะเนาะส่งน้ำแข็งไม่ทัน นี่ช็อกโกแลตเย็น โอ้โหสีสันน่ากินมากเลยครับ
ลืมใส่แล้วเนี่ย
เกือบลืมใส่ใช่ไหมเนี่ยพี่อ้อย
ใช่ ใช่ค่ะ ว่าอยู่ทำไมเป็นแบบนี้
เป็นลืมๆสิ
ใช่ รู้สึกว่าเนื้อจะปั่นเอ๊ะยากๆเหมือนขาดอะไรสักอย่าง
ครับ ผมสะสมได้1บาท90 สตางค์แล้วนะพี่อ้อย
ซื้อของใช่ไหมคะ
โค้ดส่วนลดไม่จะมาซื้อน้ำปั่นนี่แหละ
ใช่คนละโค้ดนะ
เอาเหรอ
ซื้อของกับซื้อน้ำปั่นใช้คนละโค้ดค่ะ
น้ำปั่นเป็นโปรโมชั่นประจำวันเขาเหรอพี่อ้อย
ใช่ค่ะเป็นโค้ดให้เลยมีโค้ดให้เลย
อ๋อให้เราไปกดเอา โกโก้ปั่นเสร็จไปแล้ววันนี้พี่อ้อยทำชาเขียวเย็นนะแก้วนี้จะมี WhippingCream ด้วย
ใส่ซอสไหม ซอสคาราเมล
ใส่เลย จะได้คุ้ม เอาทุกซอสไปเลย หลายๆสีไปเลย
อร่อยคุ้มไปเลยใช่ไหม
ใช่ <chuckles> พี่ออยมีซอสกี่สีราดให้หมดเลย นี่ซอส อันนี้อะไรอะพี่ออย
คาราเมล ซอสคาราเมลค่ะ
คาราเมล อืม โอ้โหน่ากินมากเลย ชาเขียววิปครีม ต้องโดนนะครับ
จ่ายทีละแก้วใช่ไหม อันนี้อะไร
นึกว่าสั่งกินเองคนเดียวสามแก้วไม่ใช่ตอนนี้
อันนี้ช็อกโกแลต
<chuckles>
โค้กปั่น เขียวเย็นวิป
ช็อกโกแลตน่ากินมากเลยนะครับ กลิ่นหอมๆด้วย
ข้าวปั่น40เขียววิป45ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวต้อง ตีวิปใหม่แล้ว วิปจะหมดแล้วนะคะ
มาครับลุยกันต่อ พี่ออยจะได้วาร์ปไปทำ WhippingCream ไหมก็ไม่รู้นะครับ วิปครีมหมดหลอดสุดท้ายแล้วครับพี่ออยตะกี้
ใช่
สุดท้ายเลยใช่ไหม
หมดแล้ว
หมดแล้ว
มีโกโก้เย็นนะคะ ยังเป็นเมนู The Best อยู่นะคะ โกโก้ชาเขียว ชาไทย ก็ยังเป็นที่หนึ่งของร้านอยู่ตอนนี้ ยิ่งโกโก้ราคาสูงไงยิ่งขายดี
<chuckles> อันนี้ควรดีใจเลย <chuckles> หรือลำบากใจเนี่ยพี่อ้อย
แล้วก็ออกดีมา ก
<chuckles>
<laughs> ยิ่งราคาขึ้นนี่ยิ่งขายดีจังเลยนะคะ
เหมือนประชดนะ
แม่ค้านี่ดีใจน้ำตาแทบไหลเลย
<laughs> ไหลพราก
ไหลพรากเลยนะคะ โกโก้เย็นจ้าสดชื่นสดชื่นเลย รอน้องมารับนะคะ ถึงครับ
พี่อ้อยต้องรีบตีวิป เพราะว่าวันนี้พี่อ้อยว่ายังเก็บลูกค้าสาย WhippingCream ยังไม่ครบนะครับ ต้องรีบปั่นวิปให้ไวเลย ตอนนี้ผ่านมากี่นาทีแล้วครับพี่อ้อย
6ค่ะ ประมาณ6 นาทีเริ่มหนืดแล้วนะ
เข้านาทีที่6
เริ่มหนืดแล้ว ได้แล้วนะคะ WhippingCream เนื้อแน่นๆฟูๆของเรา
โอ้โหเห็นแล้วน้ำลายไหลพี่อ้อย
<laughs> อยากกินนะ
<laughs> อยากกินไหม น่ากินมากเลย
ตั้งยอดนี้
อันนี้ที่เขาไปทำหน้าเค้กได้ใช่ไหมเนี่ยพี่อ้อย
ได้ค่ะอันนี้ได้
หอมมากนะครับทุกคนตอนนี้ กลิ่นคาราเมลด้วยนะ โอ้โห เดี๋ยวพี่อ้อยจะบรรจุถุงสักครู่นะครับเดี๋ยวมาลุยออเดอร์ต่อกันครับ
เอาโกโก้ปั่นจ้ะเดี๋ยวมาเอานะคะ
ได้ค่ะ
เสร็จจากการทำ WhippingCream เดี๋ยวเราจะทำออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งไว้ต่อเลยนะครับ รวดเร็วทันใจดีนะครับแต่ละท่าน
ไปลามาเร็วนะคะ
ไปลามาเร็ว วันนี้พี่อ้อยจะเจอเมนูจากทางบ้านเยอะนะครับ สั่งแล้วก็มารับ ตอนนี้ยังไม่เห็น ของพี่ Shopee เลยนะครับ เห็นแต่ของพี่ Foodpanda
<chuckles>
รออยู่นะครับ <laughs> โค้ดหมดเหรอ
โคตรหมด <chuckles> โคตรหมด
โปรฟรี เดือนนี้เดือน4เนาะ
โกโก้ปั่นโอ้ยหอมโกโก้
ช่วงนี้ปิดเทอมนะครับ ขอบคุณ ลูกค้าพี่อ้อยด้วยนะครับ ที่ซื้อไปฝากคุณลูกคุณหลานนะครับ หลายๆท่านหอบกลับกัน ทีละ3แก้ว4แก้วนะครับ ต่อ1เจ้า เด็กๆเขาจะชอบเมนูสีสันนะครับทุกคน เมนูนมชมพูเอย mix berry เอยสตรอเบอรี่อะไรประมาณนี้นะครับ หรือจะเป็นเผือกหอมอะไรประมาณนี้ เห็นผู้ปกครองชอบซื้อไปให้ลูกหลานนะครับ เน้นสีสี โอ้ โกโก้ปั่น เนื้อเนียนๆเลย
เนื้อโกโก้ปั่นน่ากินโอ้ ใจละลายอีกแล้ว
ตั้งแต่เปลี่ยนใบมีดใหม่
เนียนเหรอคะ
เนียนขึ้นแล้วก็ ประหยัดเวลาขึ้นนะพี่อ้อย เวลาปั่น
พอเราใช้ไปนานๆเราก็ต้องเปลี่ยนนะคะ
ใช่ไหม
เหมือนมีดเราอะค่ะเราก็ต้องลับบ้าง
ครับ
แต่ว่าอันนี้มันลับไม่ได้เนาะ
ทำไมเราไม่ <laughs> เอามารับเองเลย
เรียบร้อย40จ้า
โอ้ปั่น
ขอบคุณค่ะ คือชาไทยหอมๆคู่กับวิปนุ่มๆละมุนละมุนคือจบเลยจริงๆนะคะทุกคน จบเลย จบเลยจริงๆ
โอ้โห ฉ่ำๆเลยแก้วนี้ ชาไทยหอมๆแก้วนี้ลูกค้าขอใส่ซอสไหมครับพี่อ้อย
อะไรนะคะ
ลูกค้าได้ขอใส่ซอสไหมครับมีไหม
ปกติลูกค้าใส่ซอสคาราเมลจ้ะ
อ๋อ
ปกติน้องจะใส่ซอสคาราเมล โอ้ย การที่ปั่นวิปใหม่ๆนี่คือแบบ
<laughs>
โอ้ย
แล้ววิปแบบนี้ดีอย่างด้วยนะพี่อ้อย ไม่ยุบง่ายนะครับ
ใช่ คงตัว ภูมิใจ
<laughs>
ภูมิใจมาก
ผมนี่ไม่รู้ละอยาก
อยากอย่างเดียว
<laughs> อยากกิน
อยากกินแล้วใช่ไหม อันนี้เราลูกค้ามารับนะคะ
ทำทานาดำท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 ำ มาแล้วนะครับลูกค้าวิปพี่อ้อยเริ่มทยอยมาแล้ว ตู้วิเศษนะครับ หาอะไรได้มีหมดนะครับด้านล่างเหมือนกระเป๋าโดเรมอนเลย <laughs>
อ๋อหอม หอมมาก
พี่อ้อยมีหลายคนสนใจตัวนี้ด้วยนะพี่อ้อยครับ
ว้าวจริงเหรอคะว้าว ได้เลยได้เลย
หาลิงก์ให้ผมหน่อยนะเดี๋ยวผมจะปักไว้ด้านใต้คลิปให้นะครับ
ได้เลยได้เลย ได้
ผู้ที่ชื่นชอบพี่อ้อยจะได้ ชี้เป้าบ่เขาเรียกเนาะ <laughs> ชี้พิกัด
ชี้เป้าของดี
ชี้เป้าของดีนะครับ
โอ้ยนมข้นหมดแล้ว
ดีด้วยนะครับตัวนี้มดไม่ขึ้นด้วยเพราะว่าเขาจะเปิดปิดฝาง่ายแล้วก็ มี ระบบสูญญากาศด้วยเด้อ กลิ่นไม่ออกมดเราก็จะไม่ได้กินนะครับ พี่อ้อยทำชาเขียวปั่น แก้วนี้มีทีเด็ดของใส่WhippingCreamนี่แหละผมรอใส่WhippingCreamนะครับ ช่ำๆ ช่ำๆจ้ะแม่จ๋า
<chuckles> ต้องเรียกแม่เลยใช่ไหม
<laughs>
ช่ำๆต้องเรียกแม่เลยนะคะ
ถ้าดูตอน3 ทุ่ม4 ทุ่มนี้เป็นยังไงทุกคนหิวนะ หาซื้อยากด้วยนะรอบดึก
แต่ในกรุงเทพนี่ยากนะในกรุงเทพในเมืองอะไรอย่างนี้นะคะ
<laughs> ใช่ไหมครับ
ก็จะมีร้านเปิดดึกอยู่
พี่อ้อยนี่ปิดร้าน4 โมงเย็นนะครับ
บ่าย 3-4 โมง
บ่าย 3 4 โมงเย็น เปิดจันทร์ถึงพฤหัสเอ้ย <laughs> เปิดจันทร์ถึงเสาร์นะครับ พฤหัสทำไมเปิดน้อยจัง หยุดวันอาทิตย์วันเดียวนะครับทุกสัปดาห์
สงสัยตากล้องขี้เกียจถ่าย
เบลอร์แล้วตอนนี้
จะให้แม่ค้าปิดร้านแล้วนะคะ
<laughs> ใหม่ๆเลยนะเนี่ยพี่อ้อย เพิ่งตี WhippingCream เสร็จเมื่อกี้เลยนะครับ โอ้โห อันนี้คือลูกค้าจะชอบราดซอสไปด้วยใช่ไหมพี่อ้อย
ใช่จ้ะ ลูกค้าที่เคยราดเราก็จะราดให้เลยนะคะ
ครับ ชาเขียววิปน่ากินมากเลยแก้วนี้เท่าไหร่ครับพี่อ้อย
แต่ว่าถ้า 50จ้ะ
ราคาคุ้มๆเลย เดี๋ยวเสร็จออเดอร์นี้ผมขอตัวลานะครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่ติดตามร้านพี่อ้อย CoffeeCHACAFÉ นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับเรามีนัดกันนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะไปสั่งชาเย็นพี่อ้อยกินต่อนะครับ เห็นแล้วอดใจไม่ไหวน่ากินมากเลย